ต่อไปนะคะ สูตร สิบห้า ค่ะ ตัวนี้เป็นสูตรเสมอเลย พี่การแนะนำหน่อยจ้า
ค่ะจ้า จ้า สูตรนี้จะเป็นสูตรสิบห้าเสมอนะคะ อ่า สูตรใครๆก็รู้จักสิบห้าเสมอ ไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยเกล็ดหรือว่าปุ๋ย ปุ๋ย ปุ๋ยเม็ดปุ๋ยทางดินอ่าตัวนี้ก็คือได้หมดเลย
ปุ๋ยเม็ดใช่ค่ะปุ๋ยทางดิน
บำรุงต้น บำรุงใบ บำรุงลูกได้หมด ก็คือครอบจักรวาล
ครอบจักรวาลเลยตัวนี้
ใช้ได้แต่ก็แนะนำให้ใช้ตัวอื่นด้วย ไม่ใช่แค่ตัวเดียว
อ๋อ อ๋อ
ไม่ใช่แค่ตัวเดียวเออ
ก็คือก็จะแนะนำว่าถ้าเกิดระยะเร่งต้นเราก็อาจจะเป็น
เออ
ยี่สิบเอ็ด สามสามสะสมอาหารก็
เออใช่
แปดยี่สิบสี่ยี่สิบสี่
ยี่สิบสี่ ใช่ค่ะ
แล้วตัวเนี้ยเอาจริงๆอ่ะถ้าเกิดให้แนะนำอ่ะเราแนะนำเป็นช่วงที่แบบทำใบขยายใบอย่างเงี้ยจะดีนะ
ใช่ ก็คือเหมือนใช้สลับกัน ใช้สลับกันเหมือนเราอันนี้ดึงยอด
ค่ะ
ตัวนี้ใช้ในการคลี่ใบ เหมือนขยายใบ
อ่ามันจะมีอยู่ ลูกค้าบางท่านเขาจะถามว่าส่วนมากเขาไปใส่มันสำปะหลังอย่างเงี้ยเขาต้องการที่จะให้แบบแตกรากเยอะๆอะ
อ่าค่ะ อืม เด็กรากเยอะๆสิบห้าได้
เราใส่สิบห้าได้ไหม
เพราะว่าเหมือนลูกค้าฝั่งเนี้ย
ฉีดได้เลย
ฝั่งร้านพี่มาร์ทใช้กันเยอะมากลูกค้าติดสิบห้าเสมอ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็บวกกับตัวมันใหญ่
อ๋อบวกกับมันใหญ่ด้วยก็ของอีโมนี่แหละอะไรประมาณนี้
ใช่ เออ ใช่ค่ะ ใช่ ก็เหมือนช่วงแรกๆ มันเพิ่งแตกยอดก็ใช้เป็นตัวนี้ แต่บำรุงใบบำรุงรากอะไรเงี้ยก็ใช้เป็นตัวสิบห้าเสมอ
ค่ะ อ่า แต่ตัวเนี้ยถ้าเกิดในผักอ่ะเราแนะนำเลยนะเพราะตัวเนี้ยจะช่วยในการขยายใบค่ะบำรุงทุกส่วนเลย
เออ โอ้ยแนะนำมาก อืม ใช่ค่ะ ใบกรอบ ใบเขียว หมายถึงว่าใบเวลามันเอาไปกินแบบ
กรอบอ่ากรอบผักมันกรอบกรอบนะคะไม่ใช่กรอบแบบนั้นเราก็ตกใจ
เออ ใช่ ไม่ใช่ใบกรอบที่มันเป็นเหมือนโดนโดนแดดไม่ใช่
อ๋อ อ่าไม่ใช่
ไม่ใช่
ไม่ใช่ค่ะ อันนี้ อันนี้กรอบแบบเหมือนแบบ อ่าเขาเรียกอะไรนะ
เหมือนผักที่มันแบบ
เอ๊ะลุยอะเหรอ พวกลุยอะไรไปกินแล้วมันจะกรุบกรุบกรอบกรอบใช่ไหมอ๋อ
อย่างเงี้ย อ่าใช่
ไม่ได้ฉีดแล้วใบกรอบแบบนั้นนะคะพี่กัตโอเค
ใช่ไม่ได้แบบ โอเค โอเค ไปต่อไม่ถูกเลย นี่เริ่มเองด้วย โอเค
โอเคค่ะ
ไปต่อ
เดี๋ยวเราไปต่อกันที่
โอเค
ไมโปร